สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราชวนวิเคราะห์สถานการณ์ศึกในเมียนมากันเพราะว่าล่าสุดเราก็จะเห็นสามก๊กสู้กันอย่างดุเดือดทีเดียวนะคะสามก๊กมีใครบ้างยังไงเราแนะนำนะคะเราแนะนำให้ไปติดตามของรองศาสตราจารย์ดร.ดุลยภาพนะคะเพราะว่าเราเพิ่งจะสัมภาษณ์ไปแล้วอาจารย์พูดละเอียดมากทีเดียวค่ะว่าใครเป็นใครนะคะในเมียนมาศึกครั้งนี้แล้วใครเนี่ยที่เป็น partner หรือว่าเป็นพันธมิตรที่หนุนหลังอยู่ก็คือนอกเมียนมานั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นสหรัฐจีนรัสเซียเกาหลีต่างๆเหล่านี้ใครเป็นพวกใครลองติดตามดูกันแต่วันนี้เราชวนมาอัปเดตนิดนึงนะคะโดยเฉพาะประเด็นคำถามหนึ่งนะคะเราจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยทางด้านของสภาของบริหารของทางกองทัพพม่าเนี่ยเขาก็ออกมายอมรับแล้วนะคะว่าตอนนี้เนี่ยกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยได้มีการยึดฐานที่มั่นเข้าไปเนี่ยก็กว่าครึ่งประเทศแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้สิ่งที่น่าติดตามดูก็คือเขตเศรษฐกิจพิเศษนะคะว่าทางด้านของการโจมตีอาจจะลุกคืบเข้าไปตรงนั้นนะคะวันนี้เราก็เลยจะชวนวิเคราะห์กันนะคะเกี่ยวกับเรื่องท่าทีของประเทศไทยว่าจริงๆแล้วเนี่ยไทยควรที่จะมีบทบาทยังไงบ้างควรที่จะเข้าไปแทรกแซงหรือว่าเราจะเป็นลักษณะตั้งรับดีเพราะก่อนหน้านี้เราก็มีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะว่าจะมีผลกระทบอย่างไรนะคะนักวิชาการของเราที่ออกมาบอกก็คือเราอาจจะต้องรับกับผลการอพยพเข้ามาของชาวเมียนมานะคะแต่สิ่งที่ตอนนี้เราใช้บริการเขาอยู่ก็คงจะเป็นแรงงานนะคะวันนี้เราลองไปดูกันดีกว่านะคะสำหรับท่านที่วันนี้เราเรียนเชิญมาวิเคราะห์ให้ฟังกันนะคะก็คือศาสตราจารย์ดร.พลโทสมชายวิรุฬหผลนะคะอาจารย์เป็นนักวิชาการด้านภูมิศาสตร์ระหว่างประเทศค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สมชายค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะวันนี้เรียนเชิญอาจารย์มาวิเคราะห์สถานการณ์ในเมียนมากันนะคะเพราะตอนนี้ข่าวที่ออกมาเนี่ยเราก็ติดตามข่าวที่ทยอยออกมาจากทางฝั่งตะวันตกด้วยนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยถ้ากลุ่มที่เป็นพันธมิตรชาติพันธุ์เนี่ยเหมือนว่าจะยึดพื้นที่หรือว่าฐานที่มั่นของทหารกลุ่มทหารเนี่ยของพม่าเนี่ยไปได้เกินครึ่งเลยใช่ไหมคะอาจารย์
สวัสดี ครับครับ คือ
เพราะสถานการณ์ยัง
ใช่ครับคือต
จะจบนะคะ
อนนี้เป็นสถานการณ์ที่ได้เปรียบกำลังรุกคืบนะครับแต่ว่าจุดสำคัญสำคัญก็ยังยึดไม่ได้มากนอกจากเมืองพะโคล่าสุดนะครับที่ยึดเมืองพะโคซึ่งไม่ห่างย่างกุ้งเท่าไหร่ ครับอันนั้นก็เป็น ล่าสุด ยังไงก็ตามเนี่ยคือ ด้านตะวันตกเนี่ย ก็อาจจะมีการ เสนอข่าวที่อาจจะ เกินจริงไปเล็กน้อยนะครับแต่ก็ไม่ได้ห่างไกลจากความจริงคือทหาร กลุ่มต่อต้านเนี่ยกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มชาติพันธุ์หรืออะไรเนี่ยก็เป็นฝ่ายได้เปรียบรัฐบาลทหารก็เพลี่ยงพล้ำพอสมควร ยังไงก็ตามเนี่ย ไอ้เรื่องนั้นก็เป็นการติดตามข่าวหรือวิเคราะห์ข่าวแต่ว่าผมอยากจะชี้ให้เห็นว่า แล้ว ตอนนี้รัฐบาลจีนเอายังไงเพราะจีนเนี่ยมีผลประโยชน์ในพม่ามากนะครับจีนจะเป็น game changer ที่สำคัญทีเดียว จีนจะมีบทบาทอย่างไรก็มีบางกระแสก็บอกว่ารัฐบาลจีนต้องการจะสั่งสอนรัฐบาลพม่า ที่ตอนนั้นรัฐบาลทหารพม่าเนี่ยที่บอกให้ไปจัดการเรื่องเมืองเล่าก่ายเนี่ยเรื่องธุรกิจสีดำซึ่ง มันเป็นอันตรายต่อเศรษฐกิจของจีนนะครับแล้วมีคนจีนเนี่ยไปทำงานที่นั่นประมาณ 20,000 กว่าคน มีคนไทย200 กว่าคนเนี่ยเป็นธุรกิจ ดำมืดเลยคือตั้งแต่จับตัวเรียกค่าไถ่ต้มตุ๋นหรือก็ call center นะครับก็เป็นที่ทราบกันดี ทีนี้ ก็มีบางกระแสบอกว่ารัฐบาลทหารพม่าเนี่ยก็รู้เห็นเป็นใจด้วยว่าได้ผลประโยชน์แต่ตัวได้รับผลประโยชน์สำคัญคือกลุ่มโกก้างนะครับ เมื่อรัฐบาลทหารพม่าถูกจีนกดดันมากๆก็เลยขยับ ดำเนินการ ในเรื่องเมืองเล่าก่าย แต่ผลกระทบกลับมาก็คือผู้เสียประโยชน์หลักก็คือ โกก้างนี่ก็เลยรุกรบอย่างสำคัญแล้วก็รวมพันธมิตร ที่เรียกว่า กลุ่ม ต่อต้านสามพี่น้องจะเรียกงั้นก็ได้นะครับหรือกลุ่มพลาดอนภาค ก็มีโกก้างมีกะอางหรือประลอง แล้วก็มีอารักัน ตอนนี้ก็กำลังรุกรบเพิ่มขึ้นแล้วก็มีข่าวเรื่องของ กะเหรี่ยง ก็ไปอ้างว่ามีกะเหรี่ยง
ค่ะ
KU แต่ว่าผมว่ากะเหรี่ยง KU เนี่ยจะมี ส่วนน้อยอะครับที่ไปร่วมกำลังหลักยังไม่ได้ขยับเขยื้อนในเรื่องรบพุ่งกับพม่าเพราะมีสัญญาสงบศึกกันอยู่ ครับส่วนใหญ่ที่เคลื่อนไหวมากนี่ก็น่าจะเป็นกะเหรี่ยงแดง นะครับ
อืม
ซึ่งก็มีกำลังไม่ได้มากนักแต่ว่าก็รบพุ่งกันจะดูเดือด ด้านนี้ก็ถูกตีกันหนักไปด้วยก็เลยเป็นข่าวมาว่าถูกตีรอบด้าน ซึ่งก็มีส่วนจริงนะครับ
อืม
อย่างไรก็ตามเนี่ย บางส่วนก็อยู่เบื้องหลังอย่างเช่นกลุ่มกชินเนี่ยกชินนี้ก็ไม่ออกหน้าแต่แม้ว่า จะไม่สนับสนุนโดยตรงกับพวกพันธมิตรต่อต้านรัฐบาลทหารพม่า แต่ก็ไม่ได้ออกหน้าที่จะรบกับ รัฐบาลทหารพม่าอย่างที่ผมเคยพูดไปแล้ว นี่กลับมาดูจีน
อืม
ว่า
ค่ะ
จีนจะเปลี่ยนนโยบายหรือเพียงสั่งสอนรัฐบาลทหารพม่าว่าเนี่ยถ้าไม่เชื่อฟังฉันเนี่ยก็จะ ปล่อยให้พันธมิตรที่โจมตีหรือจีน เปลี่ยนนโยบายคือจะให้ พม่าเนี่ย ปรับเปลี่ยนคือเห็นว่ารัฐบาลทหารพม่าเนี่ยไม่อาจจะสร้างเสถียรภาพภายในประเทศได้ ซึ่งจะทำให้ประโยชน์ของจีนเสียเนี่ยก็อาจจะให้เป็นรูปของเรียกว่าสมาพันธรัฐไม่ใช่สหพันธรัฐนะครับสหพันธรัฐน่าจะเป็น แต่ละรัฐแต่ละรัฐปกครองภายในแต่ว่ารวมรัฐบาลกลางดูแลแต่สมาพันธรัฐเนี่ยแต่ละรัฐเนี่ย มีการดำเนินนโยบายของตัวเองทั้งหมดเพียงแต่ว่ามา ร่วมมือกันในการ ประสานประโยชน์กันมากกว่านะครับอาจจะเป็นรูปสมาพันธรัฐซึ่ง ตรงนี้เนี่ยผมก็ยังมองว่า มันจะเป็นอย่างนั้นหรือไม่เพราะว่ามันอาจจะดูแลยากขึ้นหรือเปล่าในฐานะของจีนเท่ากับการมีรัฐบาลเดียว แต่ว่าถ้ารัฐบาลทหารพม่าไม่อาจจะสร้างเสถียรภาพภายในประเทศได้มันก็ กระทบผลประโยชน์จีน จีนนี่มีผลประโยชน์สำคัญคือการลำเลียงยุทธปัจจัยเช่นเรื่องพลังงานทั้ง
อืม
น้ำมันนะครับแล้วก็รวมทั้งแก๊สธรรมชาติซึ่งต้องผ่านดินแดนพม่า แล้วดินแดนพม่านี่ถือว่าเป็น เขตยุทธศาสตร์สำคัญของจีนทีเดียวนะครับเพราะงั้นจีนก็ต้องรักษาไว้ในการออกทะเลอันดามันหรือมหาสมุทรอินเดียโดยไม่ต้องผ่านช่องแคบมาลากาซึ่งในอนาคตถ้าเกิดการ สู้รบกันเรื่อยความขัดแย้งกันขึ้นกับมหาอำนาจทางขั้วสหรัฐเนี่ย ก็ไม่ต้องห่วงการถูกปิดกั้นที่ช่องมาลากา อันนี้ก็เป็น
อืม
มุมมองการวิเคราะห์แต่ว่า สิ่งที่ผมอยากจะพูดเนี่ยผมจะไม่ได้พูดเรื่อง ข่าวคือเหมือนกับสำนักข่าวที่เขามาแถลงข่าวอย่างที่พูดเพียงแต่เล่าให้ฟังว่ามัน
ค่ะ
มีวิธีการอย่างไร อันที่สองเนี่ย ก็ไม่ได้ไป วิเคราะห์ในระดับปฏิบัติการที่เรียกว่า operation นะครับหรือยุทธการ แต่ว่าที่ผมจะพูดเนี่ยจะพูดในลักษณะของยุทธศาสตร์ แล้วก็เป็นยุทธศาสตร์ระหว่างประเทศ international security หรือยุทธศาสตร์ของโลกแต่ว่าที่ผมจะพูดเนี่ยจะเน้นในเรื่องของยุทธศาสตร์ ระหว่างประเทศ
อืม
ก็เลยจับประเด็นว่าแล้วจีนเนี่ยซึ่งเป็นมหาอำนาจเนี่ยจะ
ค่ะ
ดำเนินการอย่างไรอันนี้ต้องน่าติดตามก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าจีนจะทำยังไงแต่ว่า จีนคงไม่ปล่อยให้อะไรอ่ะให้พม่าเนี่ยหรือเมียนมาเนี่ยต้องแบบ ระสำระสายปั่นป่วนไปหมดเพราะว่ามันกระทบผลประโยชน์จีนอย่างมาก จีนก็คงจะต้องเข้ามาคุมเกมในที่สุด และตอนนี้ก็ได้ข่าวว่ารัสเซียก็เริ่มเข้ามาเป็นตัวกลางเพื่อช่วยไกล่เกลี่ยนะครับ
อืม
ยังไงก็ตาม มีบางประเด็นที่ผมอยากจะพูดก็คือว่า เราต้องมาดูยุทธศาสตร์ของประเทศไทยก่อนแล้วก็ไทยควรจะทำอย่างไร
อืม
ยุทธศาสตร์เนี่ยเป็นยุทธศาสตร์ของประเทศยุทธศาสตร์ชาติไม่ใช่ยุทธศาสตร์ทางทหารอย่างเดียวมันก็รวมทุกอย่าง จากยุทธศาสตร์เนี่ย ถ้าโดยกล่าวโดยสรุปมันก็คือดำเนินการอย่างใดก็แล้วแต่เป้าหมายก็คือเพื่อผลประโยชน์แห่งชาติ ก็ต้องมาดูว่าไทยควรเข้าแทรกแซงหรือไม่เข้าแทรกแซงอย่างไร
อืม
ถ้าเข้าแทรกแซงจะได้ประโยชน์อย่างไรหรือถ้าไม่เข้าแทรกแซงจะเป็นประโยชน์อย่างไร ในทัศนะของผมผมคิดว่าเราควรจะต้องเข้าแทรกแซง เพราะถึงเราอยู่เฉยๆ มันก็เกิดผลกระทบกับเราอยู่ดีถ้าพม่าเกิดปั่นป่วน อย่างน้อยๆผู้อพยพหนีภัยสงครามเนี่ยก็ต้องมาทะลักเข้ามาเราบ้านเราเป็นแสนเพราะว่า
อืม
เขตชายแดนเราเนี่ยรู้สึกจะติดพม่ามากที่สุดในกระบวน5ชาติที่ล้อมรอบ พม่าอยู่นะครับ ประมาณ 2,400 กว่ากิโลเมตรทีเดียวครับแต่ทีนี้เราจะทำอย่างไรถ้ามี กลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยทะลักเข้ามานะครับจำนวนมาก เราก็ต้องรับภาระ UNHCR UNHCR อาจจะมีผลประโยชน์มีเข้ามามีส่วน ช่วยบ้างแต่คงไม่ได้ทั้งหมดเพราะ UNHCR ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะกรอบนะครับพอสมควรดูแล ผู้ลี้ภัยอยู่หลายที่รวมทั้ง ในพื้นที่ตะวันออกกลางด้วยแต่ตะวันออกกลางเนี่ยแบ่งงบให้ เขาเรียกว่า UNRWA นะครับอันระวะนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกหน่วยหนึ่งแต่ว่าก็เป็นเหมือนกับหน่วยย่อยของ UNHCR แต่แบ่งงบออกไป ทีนี้
อืม
ในฐานะที่ผมให้ว่าไทยควรแทรกแซงเนี่ย แทรกแซงยังไง ก็มีบางคนไปแนะเลยซึ่งผมเห็นว่า ถ้าไปทำอย่างนั้นน่ะเราจะชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านนั่นคือว่าให้เราไปช่วยชนกลุ่มน้อย โดยเฉพาะเห็นว่ารัฐบาลทหารพม่ากำลังใกล้เพลี่ยงพล้ำซึ่งอันนี้เข้าทางสหรัฐอเมริกา
อืม
ถ้าเราไปทำอย่างนั้นเนี่ยสหรัฐอเมริกาจะชอบใจมากแต่เราก็จะกลายเป็นนอมินีของสหรัฐอเมริกาทีเดียว แล้วผมก็ยังคอมเมนต์ต่อว่าถ้าเราไปขัดแย้งแล้วถ้ารัฐบาลทหารพม่าเขาเพียงแต่จีนเนี่ยแค่อะไรแค่สั่งสอน หรือว่าในที่สุดก็จับรวมกำลังกันได้แล้วก็เป็นปึกแผ่นเนี่ยเขาก็จะขัดแย้งกับไทย
อืม อืม
และเราจะเจอศึกกระหน่ำสองด้านนะครับที่อยู่ในอิทธิพลของจีนก็คือทางฝั่งพม่า และฝั่งของกัมพูชาด้วยนะครับอย่าลืมกัมพูชาก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพม่า ดังนั้นเองการแทรกแซงของเราเนี่ยก็ควรจะเป็นการแทรกแซงโดยสร้างสรรค์ ประเด็นแรกก็หันไปมองดูว่าเอ๊ะแล้วก็
ค่ะ
อาเซียนพอจะใช้ได้ไหมผมว่าอาเซียนก็ยัง คงอุ้ยอ้ายอึดอัดอยู่นะเพราะว่าก็ยังตกลงกันไม่ได้มองกันไม่ได้คือ
ค่ะ
ประหนึ่งว่าโดยเฉพาะภายใต้การนำของอินโดนีเซียปีนี้อินโดนีเซียเป็นประธานเนี่ย ก็ดูเหมือนว่าได้ออกฉันทามติออกมาเป็น4ข้อแต่ว่าพม่าก็ไม่เอาด้วยทุกอย่าง แล้วก็อาเซียนก็ทำประหนึ่งว่ามันตัดพม่าออกจากอาเซียนเลย ซึ่งอันนี้ผมว่าเป็นความผิดพลาดนะครับจริงๆไทยควรจะอาศัยจังหวะนี้เข้าเป็นสื่อกลาง แต่ลำพัง ใช้กำลังอาเซียนอาจจะไม่เหมาะ วิธีการเนี่ยผมว่านี่เราพูดระดับ operation แล้วนะนอกจากยุทธศาสตร์เรามองแล้วว่าถ้าเราแทรกแซงมันจะได้ผลประโยชน์มากกว่าแต่ถ้าไม่แทรกแซงเนี่ยเราจะเสียประโยชน์นะครับ
อืม
ไปอยู่เฉยๆคงไม่ได้
ค่ะ
ก็ที่จะให้เขาคิดเห็นคือผมไปติดใจแนวคิด ของท่านสสท่านหนึ่ง ท่านให้แนวคิดว่าให้สร้าง safe zone รอบประเทศพม่านะครับก็คือ5 กิโลเมตรจากชายแดนพม่าเข้าไปในประเทศเนี่ย ให้เป็นเขตเรียกว่าปลอดภัย ถ้ามันเกิดรบพุ่งอะไรก็มาก็ให้อพยพมาอยู่ตรงนี้กันนะครับ ทั้งรอบด้านรอบประเทศ ซึ่งอันนี้ก็ต้องอาศัยความร่วมมือจาก5ประเทศก็คือมีไทย นะครับลาว จีนอินเดียและบังกลาเทศนะครับซึ่งเพิ่งอยู่รอบด้านของพม่า อย่างไรก็ตามท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านนั้นเนี่ยซึ่งมีไอเดียดีนะครับผมก็เห็นด้วยในหลักคิดแต่ว่า ท่านจะไปใช้กลไกของรัฐสภา โดยการไปเชื่อมโยงกับรัฐสภาประเทศอื่นๆด้วย นะครับให้จัดเป็น cooperation คือหมายความร่วมมือกันระหว่างรัฐสภาแล้วก็กดดันให้จัดไอ้ safe zone แต่ผมมองว่า รัฐสภาในภูมิภาคนี้ ไม่เข้มแข็ง พอที่จะทำงานให้มีศักยภาพใน ให้บรรลุเป้าหมายได้ ทีนี้เราพูดถึงระดับ operation นะครับระดับยุทธการเนี่ย เพราะว่าการเมือง ในภูมิภาคนี้มันขึ้นกับรัฐบาลเพราะงั้นจริงๆแล้วต้องให้รัฐบาลเป็นคนทำ แต่ว่ามาดู กระทรวงต่างประเทศเราผมก็ค่อนข้างเศร้าๆเนอะ เพราะว่ารู้สึกเขาทำอะไรเนี่ยกลายเป็นตกไปเครื่องมือประเทศอื่นซะเยอะแทนที่เราจะ ทำการเมืองในเชิงรุกนะครับการเมืองประเทศขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องกระตุ้นให้มีการประชุมคือปีหน้าเนี่ยลาวจะเป็นเจ้าภาพ เราก็ต้องไปคุยกับลาวเลยซึ่งลาวจะมีเราเรียกว่า stakeholder นะคนส่วนได้ส่วนเสียเพราะว่าชายแดนลาวก็ติดพม่าด้วย ก็จะได้รับผลกระทบด้วย ว่าให้จัดการประชุม เรียกว่าอาเซียน plus นั่นก็คือประเทศอาเซียนทั้งหมด และ plus ก็คือมีอินเดียกับบังกลาเทศเข้าร่วมด้วยนะครับและจีนนะครับซึ่งเป็นส่วนสำคัญเราก็จะอาศัยความสัมพันธ์เนี่ยไปคุยกับรัฐบาลทหาร ให้ยอมที่ให้มีการเจรจาอย่างน้อยก็หยุดยิงนะครับหรือจะสงบศึกเจรจาสันติภาพต่อไปก็ว่ากัน แต่ก็ไป convince ในเรื่องของการสร้าง safe zone โดยประสานกับ ชนเผ่าต่างๆด้วยว่าเขตเหล่านี้เป็นเขต safe zone นะ แล้วก็ต้องเป็นเขตปลอดทหารด้วยนะไม่ใช่ว่า safe zone แล้วกลายเป็นที่ซ่องสุมกำลังทหารเลยเป็นที่หลบภัยซึ่งอันนี้ก็จะเกิดวิบัติมากขึ้นครับ
ค่ะ
ประเด็นเหล่านี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เราก็ควรจะริเริ่มอย่างน้อยถ้าเราชิงการนำในทางการเมืองก็จะแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยเราเนี่ย มีบทบาทสำคัญในเวทีนานาชาติ คือไม่ใช่มานั่งจมปุ๊กอยู่ข้างในแล้วก็ไม่ค่อยเดินอะไรหรือถ้าเดินก็เงียบมากจนกระทั่งไม่รู้ว่าทำอะไรนะครับผมว่าสิ่งเหล่านี้ น่าจะคิดอันนี้เป็นการมองในแง่ยุทธศาสตร์ทีเดียวนะครับว่าเราควรจะดำเนินการอย่างไร ครับ ก็อันนี้จะเป็นประเด็นที่ผมขอเปิดไว้คุณนาวมีข้อคิดเห็นหรือมีข้อซักถามก็เรียนเชิญครับ
อืมค่ะ ค่ะอาจารย์คะหลายคนมองว่ารอบนี้เนี่ยที่มีการสู้รบกันแล้วก็มีการพูดกันถึงว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องของศึกสามก๊กนะคะอาจารย์แล้วก็แต่ละก๊กนั้นเขาก็จะมี partner เขาอย่างที่อาจารย์บอกว่าทางด้านของรัฐบาลจีนเนี่ยก็เคยให้ทางฝ่ายทหารเนี่ยจัดการเล่าไก่แล้วแต่ก็ยังไม่ได้ผลนะคะแต่รอบนี้เนี่ยพอเปิดศึกขึ้นอย่างเงี้ยหลายคนมองว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้ไหมว่ารอบนี้คือจะแบ่งกันอย่างชัดเจนละ ระหว่างกลุ่มที่เป็นกองกำลังทหารพม่าแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็เป็นอีกสองก๊กเนี่ยอาจารย์ชาติพันธุ์คนกลุ่มน้อยนะคะกับอีกทางด้านที่เขารวมตัวกันเป็นฝั่งประชาธิปไตย
NUG
อืมใช่ค่ะ
ฝ่าย NUG ครับ คือ NUG นี่ก็ชัดเจนอ่ะได้รับการสนับสนุนจากโลกตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา นะครับ แต่ว่าศักยภาพในทางทหาร NUG ไม่มีมากเท่าไหร่ เวลานี้กำลังที่เข้มแข็งในหมู่พันธมิตรที่กลุ่มต่อต้านรัฐบาลเนี่ยก็อยู่ที่โกกัง
อืม
นะครับ ก็ขึ้นตอนนี้ก็ต้องมาประมวลดูว่าแล้วรัฐบาลทหารพม่าเนี่ย หลังจาก ถอยตั้งหลักเนี่ยจะ reset ได้ไหม จะรุกกลับได้หรือไม่นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการสนับสนุนจากจีน นะครับ เป็นสำคัญ หรือว่ารัสเซียอาจจะมาช่วย back up ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ในขณะสหรัฐอเมริกาก็พยายามหนุนและให้อาวุธใหม่ๆรวมทั้งให้โดรน กับกลุ่มต่อต้านรัฐบาลทหาร ไม่ใช่เฉพาะ NUG แม้กระทั่งไปให้กลุ่มอื่นก็มีนะครับ
ค่ะ
ประเด็นเหล่านี้ เราก็ต้องมองในแง่ยุทธศาสตร์ว่าการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยมหาอำนาจเขาเล่นเกมอะไรกันอยู่ ครับสหรัฐอเมริกาแน่นอนต้องการ ให้รัฐบาลทหารเนี่ยต้องการกำจัดรัฐบาลทหารซึ่งเห็นชัดเจนว่าอยู่ใน อะไรอะการควบคุมหรือการ back up ของจีน เป็นเหมือนกับเป็นนอมินีจีนทีเดียวล่ะนะครับ ส่วน NUG เนี่ยก็จะพูดตรงๆ ก็จะ ถือว่าเป็นนอมินีของสหรัฐ ตั้งแต่รัฐบาลที่เป็นมาจากการเลือกตั้งคือสมัยองซานซูจีเหมือนกัน เราก็ต้องเข้าใจ แต่ทีนี้ว่าในการดำเนินการเนี่ยประเด็นแรกเนี่ย เราก็ต้องหาวิธีการให้เขาสงบศึกกันให้ได้ ซึ่งในทางส่วนบุคคลเนี่ยถ้าเรามีนายทหารที่สามารถพูดคุยไปถึงมินอองหลายได้ ก็จะเป็นการดีนะครับ เพื่อให้เจรจาสงบศึก แต่ว่าตอนนี้มินอองหลายคงอยากเจรจาเพราะได้ปรารภมาว่าให้จะแก้โดยการเมือง แต่ว่าฝ่ายต่อต้านอาจจะไม่ต้องการ ทีนี้ถ้า รัฐบาลจีนหรือรัสเซีย เอาด้วยนะครับ คือก็จะมีกลุ่ม NUG อย่างเดียวที่จะรบรัฐบาลทหารเนี่ยเชื่อว่า ก็คงไม่สำเร็จนะครับ แต่ถ้าโกก้างกับ อารากันยอมแล้วก็คชินไม่ขยับ แล้วก็รวมทั้ง เรียกว่าพวกกะเหรี่ยงแดงเนี่ย ไม่ขยับเนี่ยมันก็เจรจาสงบศึกกันได้ไม่ยากนะครับ โดยอาศัยกลไกมหาอำนาจ แต่เบื้องต้นเนี่ยถ้าเขารบกันอย่างนี้แล้วเกิดการอพยพเนี่ย การสร้าง safe zone ก็นับว่าเป็นแนวคิดที่ดีในการ เรียกว่าในระดับ operation นะครับ
อืมค่ะอาจารย์คะอย่างนี้มุมหนึ่งที่ประเทศไทยเนี่ยต้องเตรียมสำหรับรับผลกระทบในทางเศรษฐกิจเนี่ยมีอะไรบ้างคะเพราะว่าหนึ่งนะก็คือเรื่องของแรงงานเนี่ยค่ะเพราะว่าแรงงานเราก็ใช้จากคนเมียนมาเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ ครับ อันนี้ก็ถ้ามันเกิดสงครามปั่นป่วนอย่างเนี้ย อาจจะไม่กระทบนะเพราะว่าคนงานพม่าก็เลยไม่กลับ ก็เลยทำงานอยู่ที่ไทยเราก็อาจจะต้องผ่อนปรนในเรื่องการทำวีซ่าหรือการอนุญาตให้อยู่เพื่อเป็นแรงงาน
เลย
แต่อีกประเด็นหนึ่งถ้าเราจะแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจ นอกจากสร้าง safe zone ที่เราจะไม่ต้องรับภาระในการดูแลผู้ลี้ภัยแล้วเนี่ย ผมว่าแนวคิดของการสร้างเขตเศรษฐกิจพิเศษตามแนวชายแดนก็เป็นแนวความคิดที่ดี นั่นคือถ้ามี safe zone คนมาอยู่ตรงนั้นแล้วก็สร้างอาชีพให้เขาคือสร้างลงทุนสร้างอุตสาหกรรมในตามแนวชายแดนของเราแล้วก็เอาแรงงานพม่าที่อพยพมาอยู่ตามนั้นแหละเข้ามาเป็นแรงงาน unskilled labor ของศูนย์ต่างๆเพราะประเทศไทยเราเองเนี่ย ก็อยู่ในขั้นที่เรียกว่า aging society คนงานอาจจะมีไม่เพียงพอที่จะ เปิดอุตสาหกรรมด้านนั้นอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานเหล่านั้น แล้วก็ไปเปิด ธุรกิจอุตสาหกรรมลงทุนตามแนวชายแดนหรือเชื้อเชิญต่างประเทศมาลงทุนตามแนวชายแดนซึ่งเราได้เปรียบไปยาวสุดนะครับ
อืม
2,400 กว่ากิโลเนี่ย ก็และอาศัยแรงงานพม่าซึ่งมาอยู่ในเขต safe zone เข้ามาทำงาน มันก็เท่ากับ2เด้งอ่ะคือไม่ต้องรับภาระคนลี้ภัยขณะเดียวกันก็มีงานอาชีพให้เขาทำเขาก็ happy ส่วนคนงานในประเทศซึ่งเรายังจำเป็นอยู่เราก็ต้องผ่อนปรนในเรื่องของการให้อยู่ให้ทำงานเพราะต้องยอมรับว่าเดี๋ยวนี้เราขาดแคลนแรงงานเนื่องจากเราเข้าสู่ aging society เราก็ต้องทำการ reskill และ upskill คนของเราให้ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งให้ทำงานระดับที่ใช้ความรู้ความสามารถมากขึ้นไม่ใช่ขายแรงงานอย่างเดียวครับอันนี้ก็เป็นวิธีแก้ปัญหาเศรษฐกิจของเราในเชิงยุทธศาสตร์ครับ
อืมค่ะอาจารย์คะอย่างเมียนมาก็มีคนไทยคือนักธุรกิจไทยเนี่ยก่อนหน้าที่เขาจะมีปัญหากันเนี่ยที่สงบค่อนข้างสงบคุณองซานซูจีเขาขึ้นมาก็เหมือนว่าจะเริ่มสงบแล้วก็มีเงินเข้าไปลงทุนพอสมควรเหมือนกันนะคะแล้วก็มีโรงแรมอะไรเข้าไปท่องเที่ยวกันเยอะแต่พอเกิดศึกสงครามขึ้นครั้งนี้อาจารย์เคยวิเคราะห์ให้ฟังว่าสงครามเนี่ยมันเป็นมูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจเนี่ยมหาศาลทีเดียวนะคะแต่สำหรับเมียนมาซึ่งอันนี้ใกล้เรามากกว่า ยูเครนกับทางรัสเซียแล้วใกล้เรามากกว่าอิสราเอลกับฮามาสอีกนะคะผลกระทบในแง่ของเชิงเศรษฐกิจเนี่ยอาจารย์มองยังไงบ้างคะ
ครับ
ที่มันจะมีต่ออาเซียนอ่ะ
คือจริงๆในยุคองซานซูจีเนี่ยเราได้ประโยชน์แล้วเราส่งสินค้าไปขายเยอะเลย แล้วก็พวกวัสดุก่อสร้างเนี่ยหรือพลังงานเนี่ยผ่านของเราไปเยอะนะครับเราก็ได้ธุรกิจแล้วเราก็ยังไปลงทุนเปิดบ่อนเปิดอะไรกับเขาในทางแถวแม่สายหรือแม้แต่เมืองทางแม่สอดขึ้นไปนะครับ หรือแม้แต่เมืองแถวแถวแถวมอนคือแถวมะละแม่งเนี่ยก็มีการไปลงทุนเยอะ แต่ว่าเมื่อเกิดสงครามเหล่านี้แน่นอนธุรกิจเหล่านั้นก็ตั้งอยู่ในความเสี่ยงนะครับก็คงต้อง ถอยออกมาเหมือนกันนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ย สิ่งที่อาจจะดีกว่าก็คือแทนที่จะไปลงทุนในบ้านเขาเรามาลงทุนชายแดนดีไหมนะครับผมว่ามันอาจจะดีคือตั้งตามแนวเลยเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับตามแนวชายแดนเอาเริ่มจากไทยพม่าก่อนนี้ละแล้วก็เอาแรงงานซึ่ง จะอพยพเข้ามาทำงานก็ได้หรือว่าจะเขต safe zone ถ้าหากว่าตั้งสำเร็จนะครับ ก็อาศัยแรงงานเหล่านั้นเข้ามาทำบูมเศรษฐกิจของเราแม้กระทั่งอาจจะออกใบอนุญาตให้ตั้งบ่อนขึ้นมาก็ได้ในเขตเศรษฐกิจพิเศษเหล่านั้นนะครับดีกว่าให้คนไทยต้องแห่กันไปแล้วก็ไปเสียเงินเสียทองกับบ่อนพนันในต่างประเทศรวมทั้งบ่อนพนันในพม่าหรือว่าในกัมพูชาที่เราก็ไปลงทุนแถว ตลาดโรงเกลือ นะครับตรงนั้นก็มี ถ้าเราทำอย่างนี้ได้เนี่ย ผมเชื่อว่า เราจะได้ประโยชน์ทางเศรษฐกิจสูงทีเดียว แล้วก็ขณะเดียวกัน เราก็ได้ผูกมิตรกับประเทศไม่ต้องไปแทรกแซงในลักษณะที่ว่าจะไปช่วยคนกลุ่มน้อยดีหรือจะไปช่วยพม่าดีไอ้ตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่า มันเป็นความเสี่ยงที่เราไม่ควรจะเข้าไปนะครับโดยเฉพาะเราไม่ควรจะไปตามแรงเต้นของสหรัฐอเมริกาที่จะให้เราจัดการรัฐบาลทหาร แม้ว่าเราจะเข้าใจดีว่ารัฐบาลทหารก็ไม่ได้เป็นประชาธิปไตยสมัยองซานซูจีน่าจะดีกว่า แต่ว่า พม่าเนี่ยประกอบด้วยชาติพันธุ์เยอะ องซานซูจีในระยะหลังก็เริ่มมีความขัดแย้งกับชาติพันธุ์ด้วยเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น พวกอารากันเองก็ชักตอนหลังก็ไม่ค่อย happy กับองซานซูจีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็พอมารัฐบาลทหารพม่าก็ไม่ได้ให้เชิญไปร่วมก็เลยเกิดปัญหา นะครับเรื่องของชาติพันธุ์ในพม่านี่ยังเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็มันมี8ชนเผ่าอะที่จะต้องคำนึงถึงแต่มีรายละเอียดปลีกย่อยอีกเยอะมากคือตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วเนี่ยผมก็ค่อนข้างหงุดหงิดรำคาญกับการดำเนินนโยบายต่างประเทศนะแต่ว่าพอมายุคนี้นี่ก็ คือดีกว่ารัฐบาลที่แล้วตรงที่ลุกขึ้นมาทำแต่ทำแล้ว มันผิดฝาผิดตัวผมว่านะครับแล้วก็เพราะกรณีที่เราดีลกับเรื่องตัวประกันเรื่องอะไรเนี่ยแหละครับมันกลายเป็นว่าเรากลายเป็นเครื่องมือของเขาไปซึ่งไม่ควรครับ
ค่ะอาจารย์คะมันสงครามที่เกิดขึ้นเยอะมากและอันนี้ก็ใกล้บ้านเรามาทุกทีแล้วนะอาจารย์มองปีหน้ายังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองโลกค่ะ
ผมว่ามันมีแต่จะรุนแรงขึ้นนะ เพราะว่ามันเข้าสู่จุดที่ว่า สหรัฐไม่สามารถดำรงการเป็นขั้วเดี่ยวได้อีกละคือเป็นผู้นำขั้วเดี่ยวได้อีก แล้วก็ไม่สามารถจะคุม New World Order ได้อย่างเบ็ดเสร็จเหมือนที่เคยเป็น นะครับด้วยเครื่องมือต่างๆที่เคยอธิบายไปแล้วไม่ว่าจะเป็น IMF World Bank WTO หรือ SWIFT อะไรก็แล้วแต่ มันเริ่มจะเกิดขั้วใหม่ด้วยการขั้วใหม่นี้ก็คือนำโดยจีนกับรัสเซีย โดยการผลักดันให้ตั้ง BRIC แล้วก็ BRIC Bank ขึ้นมาทำหน้าที่แทน World Bank หรือรวมทั้งเป็นที่เป็นศูนย์กลางของการแลกเปลี่ยนเงินตราหรือใช้การเงินแบบที่เรียกว่า locally มีการแลกเปลี่ยน ขณะเดียวกันเนี่ย ระบบ เงินแบบ fiat money โดยเฉพาะดอลลาร์เนี่ยมันก็ใกล้จะพังไปทุกทีแล้วครับ สหรัฐไม่สามารถจะพยุงค่าดอลลาร์ซึ่ง demand ก็ลดลง นะครับในขณะที่การ burn ดอลลาร์เพื่อจะลดปริมาณนี้ก็มีข้อจำกัดเพราะการจะ burn ดอลลาร์มันต้องขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็ต้องดึงเอาเงินเข้าไปทำลายซึ่งมันไม่ทันกับสถานการณ์ในขณะที่จีนก็เทดอลลาร์ แล้วก็ขายพันธบัตรและทำ short sell พันธบัตร แล้วก็ ผลกระทบจากจีนเนี่ยจีนก็อาจจะต้องเอาตัวรอดเพราะว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยตอนนี้ธุรกิจอสังหามันจะพังพาบมาก่อน แล้วมันจะกระทบเศรษฐกิจอื่นด้วยเพราะว่ามัน oversupply อ่ะ มันอย่างในเซี่ยงไฮ้เนี่ยเข้าไปเนี่ยผมมันสร้างกันไม่หยุดเลย
ค่ะ
ซึ่งแล้วเอาคนที่ไหนจะเอาเงินไปซื้อมันก็เกิดปัญหาแล้วก็บริษัทระดับโลกที่เป็นข่าว ก็เจ๊งแล้วนะครับแต่ขณะเดียวกันเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ย ก็จะเจ๊งยิ่งกว่าจะพูดอย่างนั้นเพราะว่าต้องกู้เงิน กู้หนี้มาใช้หนี้ครับแล้วก็ยังมีภาระ ต่อศึกหลายด้านผมเคยบอกว่า เยเลนเคยบอกว่าศึกสองด้านเนี่ยเราทำได้เรารับมือได้เช่นยูเครนกับตะวันออกกลาง แต่ตอนนี้ถ้ามันเป็น3 4 5ขึ้นมาจะทำอย่างไร นะครับปีหน้าเนี่ย ผมว่าจะมีความเข้มข้นในการท้าทายอำนาจสหรัฐมากขึ้น จากอีกขั้วหนึ่งซึ่งจะพังอาจขึ้นมาแข่งขัน ซึ่งพอหนีไม่พ้นอ่ะโลกจะต้องแตกออกไปมากกว่าหนึ่งขั้วแน่นอน ก็ในระยะต้นอาจจะเป็น2ขั้วต่อไปอาจจะเป็น3ขั้ว4ขั้วก็ได้แล้วแต่การเงินก็จะ localize มากขึ้นแล้วก็อาจจะมีการติดต่อประสานกันโดยใช้ digital money มากขึ้นนะครับโดยเส้นนี้เนี่ยไอ้เงิน ที่เป็น paper back เนี่ยหรือว่าเป็น fiat money เนี่ยก็จะค่อยๆลดน้อยหายไปทุกทีนะครับอย่างไรก็ตาม อำนาจในการควบคุมการเงินก็ยังเป็นของกลุ่มคนกลุ่มเดียวอย่างที่ผมเคยพูด นั่นคือกลุ่มรอตายซึ่งคุมสถาบันการเงินแล้วก็กลไกทางการเงินทั่วโลกไว้อยู่ในมือครับ
อืมค่ะฟังจากอาจารย์แล้วเชื่อว่าหลายคนก็คงจะ ต้องรีบเขาพูดว่าต้องระมัดระวังการลงทุนแล้วก็ต้องเก็บเงินสดเอาไว้สำหรับปีหน้านะคะหนึ่งก็คือเรื่องความเสี่ยงจากเรื่องของการเมืองโลกนี่แหละค่ะเนื่องจากว่าเป็นความเสี่ยงที่ไม่มีใครที่จะกล้าฟันธงเลยนะคะอาจารย์เนื่องจากว่ามันสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ตลอดแล้วก็เหตุการณ์ผันแปรไปได้ตลอดอย่างปีนี้เราก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์อิสราเอลกับฮามาสก็เกิดขึ้นนะคะปีหน้าก็มีหลายเรื่องนะคะที่คนจับตามองไต้หวันบ้างนะคะหรือแม้กระทั่งจีนสหรัฐอเมริกาบ้างนะคะก็ถือว่าเป็นมวยคู่เอกเลยนะคะ
ขอเพิ่ม2ประเด็นที่อาจจะเกิดเหตุการณ์ได้ก็คือ
จะ
ทาง ภูมิภาคอเมริกากลางและอเมริกาใต้ ซึ่งความขัดแย้งระหว่างเกียนากับ เวเนซุเอลาแล้วก็การขุดคลองที่นิคารากัว และอีกจุดภูมิหนึ่งที่อาจจะเกิดเรื่องก็คือว่า เรื่องของไอ้น้ำแข็งละลายนี่แหละแต่มันทำให้เปิดเผยถึงความมีศักยภาพของขั้วโลกเหนือ ซึ่งรัสเซียก็ไปสร้าง
ค่ะ
เรือ ไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์เตรียมเอาไว้แล้ว การชิงขั้วโลกเหนือซึ่งยังไม่มีใครที่จะยึดครองอย่างแท้จริงนี่ก็อาจจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าด้วยครับเพราะงั้นอย่างที่บอกอะมันมีแต่ตึงเครียดเขม็งเกลียวแล้วจะเกิดการแข่งขันกันมากขึ้นการแข่งขันที่มากขึ้นก็จะทำให้เกิดสงครามหรือการรบพุ่งขึ้นได้ครับ
อืมโอ้ อันนี้อาจารย์วิเคราะห์ให้ฟังนะคะอาจารย์ไม่ได้ขู่นะคะ
ไม่ได้ขู่ไม่ได้ขู่เรื่องจริงเรื่องจริง ก็ต้องพิจารณาเพียงแต่ว่ามันจะรุนแรงมากรุนแรงน้อย
<laughs> ค่ะ
หรือเกิดเร็วเกิดช้าเนี่ยผมบอกไม่ได้แต่ว่ามันเทรนด์มันเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เพราะงั้นในการขยับขยายเรื่องการลงทุนนี่ก็ต้องคิดให้รอบคอบ
อืม ค่ะ
ว่าจะทำอะไรอย่างไรอะไรที่ต้องปล่อยก็ต้องปล่อยอะไรที่ควรจะ take ก็ต้องรีบ take ครับ
ค่ะอย่างที่อาจารย์บอกไปนะคะเนื่องจากว่าเราไม่สามารถที่จะวิเคราะห์ได้อย่างชัดเจนนะสิ่งที่ทำได้ก็คือสถานการณ์ที่มันดูล่อแหลมเนี่ยก็เอามาวิเคราะห์ให้ฟังกันแบบนี้นะคะก็มีทั้งเรื่องของความกลัวกับความกล้านะคะก็เอามา balance กันแล้วก็กลายเป็นเรื่องของความระมัดระวังแล้วกันในเรื่องของการลงทุนนะคะอาจารย์แล้วก็วันนี้ขอขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับทาง Money Chat นะคะอาจารย์มาส่งสัญญาณเตือนอย่างสม่ำเสมอขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ